โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OPERACLUB E P T Channel by D J Gaming Harry Hui. Today I gonna show you how to do the F one wheel glitch to transfer your favorite car. To transfer your wheel favorite car to the F one wheel. Let's see how to do. โอเคครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนไปเปลี่ยนล้อรถสุดรักของเพื่อนๆนะครับ ให้เป็นล้อรถ F วัน นะครับ สามารถเปลี่ยนได้กับรถเกือบทุกคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยวันนี้ครับ เราอยากมีรถที่ ไม่มีใครเหมือนนะ และไม่เหมือนใครนะครับ ด้วยงบประมาณที่ไม่มากนะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนได้ อันดับแรกคือ เราต้องมี Arena War นะครับ แล้วก็มีรถ F วัน สักหนึ่งคันนะ Joy You can do in the public or the invite section depend on you สามารถทำได้ทั้งในเซิร์ฟ Public และก็เซิร์ฟ Invite แต่ผมแนะนำให้ไปทำในเซิร์ฟ Invite นะครับ มันจะได้โหลดแล้วก็เร็วนะ Welcome everyone to OPERACLUB E P T Channel by D J Gaming Harry Hui. Today I gonna show you how to do the wheel F one wheel glitch to change your wheel, your favorite car wheel to the F one. Let's see what gonna happen. First step, just go online first. Yes, doesn't matter you're gonna go in the invite section or the public section. I should the invite section because it's upload this quick, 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 quick. ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เรายังมีเทคนิคดีๆนะครับ บั๊กของตัวเกมที่สามารถทำได้ไม่เหมือนใครให้เพื่อนได้ดูกันอีกมากมายนะครับ เราไปดูสเต็ปขั้นตอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกครับเราจะต้องมี Arena War. You have to buy your Arena War first before you gonna do this glitch. And you supposed to have a F one too. Let's go to your Arena War.
ก่อนอื่นไปที่ Arena War ของเราก่อนนะครับ อันนี้จะอธิบายให้ดูทุกขั้นตอนแบบง่ายๆเลยนะ แล้วมันไม่ยากครับ สามารถทำได้คนเดียวนะ ไม่ต้องอาศัยเพื่อนนะครับสำหรับบั๊กตัวนี้นะ First step, just get into your Arena War that you buy. ตึ๊ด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 เข้าไป Arena War ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อลงรถเยอะนะครับ
Okay, the networks are down, the equipment is ready, and we've crippled their supplies.
I do this in the P C. I play this game with the Epic Game. Okay, it's not the P S four. What the hell? Why it didn't save my wheel? What the heck is that? Okay. First step, you have to buy the F one first because you're gonna take that wheel out. โอเคครับ ก่อนอื่นซื้อรถ F วัน หนึ่งคันครับ เพื่อเราจะเอาล้อมันนะ ขึ้นไปนั่งบนรถนะครับ แล้วก็กด E นะครับ เพื่อเข้าไปแต่งรถนะครับ Click F to get in your car and click E to customize your car first. First step, you have to go to your your wheel. Wheel, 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 wheel. Okay. And then buy something. Buy some wheel. It doesn't have a stripper. No, you cannot buy this wheel, okay? Make sure it doesn't have a stripper in your wheel that you buy. โอเคครับ ซื้อล้อที่ไม่มีคำไอ้คำวงเล็บว่า stripper นี่นะ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ให้ซื้อล้อปกตินะครับ ที่ customize ได้นะ ใส่สีใส่อะไรได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ไม่สวย เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค ซื้อล้อนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไป custom มันนิดหน่อยนะ ใส่สงใส่สีที่ชอบนะครับ สีอะไรดีวะ โอเค สีดำปกตินะครับ แล้วก็ไปใส่ลายให้ล้อนิดนึงครับ เพื่อความเท่นะครับ อ่ะ ลายนี้แหละนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะ ไปที่ เอ่อ ไปที่หลังจากแต่งล้อเสร็จให้ไปที่สีนะครับ repair นะ ให้ไปเปลี่ยนสีให้เป็นสีคู่ของเรานะครับ แต่อย่าเพิ่งกด Enter นะครับ ยังไม่ต้องกดเปลี่ยนนะ ให้เพื่อนๆนะกดปุ่ม Home นะครับ ในคีย์บอร์ดนะ กดปุ่ม Home ครับผม จากนั้นให้ออกจากปุ่ม Home นะครับ ให้กด Escape ออกจากปุ่ม Home นะครับ แล้วกด F เพื่อออกลงจากรถนะครับ ให้รถค้างอยู่ในช่องแต่งอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปเอารถที่เพื่อนๆนะครับ อยากจะเปลี่ยนมันนะ สมมุติว่าผมเอาคันนี้แล้วกันนะ ดูซิว่ามันจะล้อมันจะเป็น F One ให้ผมไหมนะ คันนี้ผมยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ โอเค ลองดูนะ จากนั้นให้เพื่อนๆขับรถคันนี้นะครับ ออกไปข้างนอก Arena War มาแล้วครับ เปลี่ยนเรียบร้อย
Hello, this is Agatha, the casino and resort manager, again.
สังเกตล้อ ครับ ล้อถูกเปลี่ยนเป็น F One เรียบร้อย
Look, I tried to explain this in your penthouse, but.
นะ เห็นป่ะ โคตรเท่อะดูดิ คือมันเท่มากเว้ย หลังจากถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ อย่างเท่อะชอบ โอเค จากนั้นครับ เราก็ลงจากรถนะครับ เพราะว่าถ้าเราขับไปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้นะ ให้เราลงจากรถนะ แล้วรถมันจะหายไปนะครับ ให้เรากลับเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปเซฟรถที่ถูกเปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากนะ ไม่ยากอะไรเลยนะครับ อันดับแรกคือซื้อ Arena War นะครับ อันดับสองคือซื้อ F One นะ นี่ครับมาแล้ว ล้อยังไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ ก็ให้ไปนะ ที่ E นะครับ เพื่อเข้าไป custom รถคันนี้นะครับ เพื่อ save outfit รถคันนี้
So,
นะครับ
what's up? What's it going to be?
ก็เปลี่ยนอะไรก็ได้ในนี้นะ เปลี่ยนได้ทุกอย่างเปลี่ยนเล่นไปเรื่อยๆนะ บัมเปอร์ ใส่ลายให้มัน
I think I just got a hard on. Nice.
นี่ผมตั้งใจสร้างคูมาเพื่อเอาสีคูเลยนะเนี่ย อ่ะ อัปเกรดมันหน่อยนะครับ แล้วก็ท่อชอบแบบไหน อ่ะ ใส่เข้าไป มีกระจังไหม ใส่กระจังหน้าด้วยไหม เสียงไม่เอาหรอก ไฟ
That looks badass.
เพจ แต่งไปเลยครับ อยากแต่งอะไรสีคู่เนี่ยที่ผมชอบนะครับ สีโปรด เลยนั่นนี่
Oh yeah, sexy shit.
ข้างบนหลังคาสีคู่ด้วยไหม เปลี่ยนสีอื่นดีกว่า ดูมัน ไม่ตัด ใส่สีอะไรดีวะ ดำแล้วกัน ดำดูตัดดีนะ ว่าไหม ตัดปะวะ โอเค สีดำแล้วกัน
Looking cool.
โอ้ ใส่โลโก้ด้วยอะ โลโก้คู อ่ะเปลี่ยนเบาะ
I think I just got a hard-on.
ข้างใน รูป
Nice.
เออ ถ้ารู้ว่ามันเป็นสีนี้แต่แรกผมจะเปลี่ยนมันทำไมเนี่ย อ่ะ ใส่ลายการ์ตูนเข้าไปด้วยเอาเข้าไป
That looks badass.
สเกิร์ต สปอยเลอร์มีไหม ใส่สปอยเลอร์ด้วย ตัวนี้เท่ป่าวะ <laughs> ใส่ของข้างหลังดีป่าวะ ใส่สปอยเลอร์เท่กว่านะ อ่ะ ใส่นี่แหละ โหลดต่ำลงมา ทรานมิชชั่นอัด เทอร์โบยังปลดล็อกไม่ได้ เวียวไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเวียวเดี๋ยวหายนะ ครับ
There you go.
โอเค เสร็จครับ save outfit เรียบร้อยนะ ก็ ให้ ออกไปนะครับ จาก Arena War นะ
Sweet. Okay, later.
แล้วก็กลับเข้ามา save เอารถกลับเข้ามามันก็จะ save นะครับ outfit ของเราไว้นะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราเปลี่ยนรถสุดรักของเรานะครับ ให้เป็นล้อ F1 เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรถคันอื่นด้วยให้เป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ให้เรานะ เข้าไปในรถคันนี้แหละ แล้วก็กด E นะครับ เพื่อไป Customize นะครับ แล้ว เปลี่ยนเบรกนะครับ
What can I do? What are we doing there?
เปลี่ยนเบรกของเราเนี่ยให้กลับไปนะครับ เป็นอันแรกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นอันที่สองนะครับ Stock Brake กับ Sport Brake นะครับ เปลี่ยนกลับมานะ จากนั้นก็ให้กลับไปที่ Repair นะครับ ไปที่สีนะ Repaint นะครับ แล้วก็เข้าไปอันไหนก็ได้นะ สีโครมก็ได้นะ แต่ยังไม่ต้องซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆกด Home นะ อย่างที่บอกอันนี้คือฉายซ้ำรอบที่สองแล้วนะ เข้ามาแต่งแล้วล้อรถเราก็ไม่ต้องแต่งแล้ว เพราะมันเป็น F วัน แล้วใช่ไหม ให้เปลี่ยนแค่เบรกนะครับ เพื่อ save outfit นะครับ แล้วก็มาที่สีนะครับ ให้ค้างที่สีไว้ยังไม่ต้องซื้อนะครับ ให้กดปุ่ม Home นะ หลังจากกดปุ่ม Home นะครับ ให้เพื่อนๆกด Escape ออกมาครับ แล้วกด F นะครับ เพื่อออกจากรถนะ อ่ะพอเพื่อนๆออกจากรถเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ไปเอารถคันที่เพื่อนอยากจะ custom นะ ให้มันเป็นรถ อ่า ล้อรถ F วัน นะครับ คันไหนก็ได้นะ แล้วขับออกไปครับ มันจะเปลี่ยนทันทีครับ เห็นว่าล้อรถเพื่อนๆจะถูกเปลี่ยนเป็น F วัน ทันทีนะครับ เท่ปะล่ะ แล้วสีเสืออะไรอย่างเงี้ย ที่เราเคย custom กับรถคันอื่นเนี่ย มันจะมาด้วยหมดเลยครับ ถ้าอยากจะ save outfit มันนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ แค่ออกจากรถนะ แล้วรถจะหายไปนะครับ แล้ววิ่งกลับเข้าไปใน Arena War ของเราครับ มันจะไปอยู่ใน Arena War ของเราเรียบร้อยนะครับ แต่มันยังไม่สมบูรณ์นะ เพื่อนๆต้องเอามันไป custom อะไรสักอย่างนะครับ คือไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ เพื่อ save outfit ตัวนี้เก็บไว้นะครับ มันก็จะอยู่คงทนถาวรกับเราไปตลอดนะ โอเค เนี่ย คันเนี้ย เห็นป่ะ เสร็จละ ง่ายป่ะ โคตรง่ายอ่ะ เห็นป่ะ ทีนี้ผมอยากจะเปลี่ยนอีกคันหนึ่งคือคันนั้น ให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนี่ฉายรอบที่สามแล้วนะ เป็นการเปลี่ยนล้อรถของเราให้เป็นล้อ F วัน ครับ จากที่มันไม่สามารถใส่ล้อรถ F วัน ได้นะ ผมจะเอาคันเนี้ย ไอ้คันเดิมของผมนี่แหละ กลับเข้าไปใหม่นะครับ กด E นะ เพื่อที่จะเข้าไป
So,
Customize มันนะ ครับ
what's up? What's it going to be?
แล้วก็ เปลี่ยนเบรกนะครับ เปลี่ยนเบรกให้มัน save outfit ใช่ไหม เปลี่ยนเบรกเป็น stock brake นะครับ แล้วกลับมาที่เป็น sport brake เหมือนเดิมนะครับ
Oh yeah, sexy shit.
อันนี้แค่ให้มันเปลี่ยนนะครับ ให้มัน save นะครับ เสร็จแล้วนะให้ไปที่สีครับ Repaint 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 โอเค เลือกอะไรก็ได้นะ สักอันหนึ่งแต่ไม่ต้องกดตกลงนะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Home นะ หลังจากกดปุ่ม Home เสร็จให้กด Escape ออกมานะครับ จากปุ่มหน้าปุ่ม Home นะ จากนั้นกด F เพื่อออกจากรถครับ พอหลังจากเพื่อนออกจากรถเสร็จนะ ให้เพื่อนๆไปเอารถคันที่เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนล้อให้มันเป็น F วัน นะครับ แล้วก็ custom มันนะ ขับออกไปนอก arena war ครับ บาบ เรียบร้อยครับ โคตรเท่ขอบอก ดูดิ คือไม่จำเป็นต้องเป็นรถแพงนะ รถถูกๆ ถ้าเพื่อนๆใส่ล้อให้มันดูแตกต่างนี่มันก็จะมีคันเดียวใน ใน จี ที เอ แล้วนะ คือใครเห็นก็แบบ โอ้โหเท่อะคือแบบสุดอะ มึงทำได้ไง เท่ป่ะ โคตรเท่อะ กด F ออกมานะครับ รถมันจะหายไปอัตโนมัติ ให้กด วิ่งกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไป save ในนี้นะ แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆ เพื่อนๆต้องไปเอารถคันนี้แล้วไป custom อะไรมันสักนิดหน่อยนะครับ ให้มัน save outfit ไว้นะ มันก็จะอยู่คงทนถาวรนะครับ คือผมจะจับเปลี่ยนแม่งให้หมดลงรถนี่เลยเว้ย ดูดิ สีคูผมสีเหลืองใบตอง เท่ คือรถเท่มากอะถ้ามีอยู่จริงนี่คือแบบ โอ้ ไม่ธรรมดา รถคุณจะดูแตกต่างไปเลยนะ ถ้าใส่ล้อรถ F วัน นี่คือแบบ ล้อมันจะยื่นออกมาข้างนอกหน่อยๆ เห็นป่ะ เท่อะ เอามาใส่รถคันนี้ป่ะ คันนี้คือทำแล้วครับ แต่ไม่ได้ save นะ ลืม save เดี๋ยวเราไป customize อะไรสักอย่างเลย รถกระบะคันนั้นดีกว่า ใช้ซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ เพื่อ ความมั่นใจในการทำนะ ขึ้นนั่งรถคันที่มีล้อรถ F วัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ซื้อรถ F วัน แล้วทำจากรถ F วัน เลยนะครับ อันนี้ผมมันทำไว้แล้วนะครับ กด E นะครับ เข้าไป Customize นะ
What can I do?
หลังจากเข้าไปนะ
What are we doing then?
ครับ ให้เปลี่ยนเบรกนะครับ ถ้าเพื่อนเริ่มจากรถ F1 นะให้เพื่อนเปลี่ยนล้อมันก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่มี ตัววงเล็บด้านหลังอย่างที่ผมบอกนะ แต่พอถ้าทำแล้วเนี่ยก็ให้เปลี่ยนแค่ เบรกนะครับ ให้กลับไปเป็น stock brake แล้วก็กลับมา sport brake อีกทีหนึ่งแค่ให้มัน save อะยอมเสียเงินซื้อสักหน่อยแค่ให้มัน save เฉยๆนะครับ แล้วจากนั้นก็ไปที่หน้าสีนะ จากนั้นก็เลือกเลยสีอะไรก็ได้นะครับ ให้ค้างไว้ที่หน้านี้ไม่ต้องกดตกลงนะครับ ให้กดปุ่ม Home นะ หลังจากเพื่อนๆกดปุ่ม Home เสร็จนะครับ ให้นะ Escape ออกมาครับ แล้วกด F นะ เพื่อนๆจะสามารถลงจากรถได้ แล้วรถก็ยังค้างอยู่ในสต็อกนะครับ อันนี้เป็นบั๊กของตัวเกมนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปนั่งรถคันที่เพื่อนๆอยากจะเอาล้อรถคันนี้ไปใส่นะครับ F1 เนี่ย จากนั้นก็ขับออกไปข้างนอกครับ กด W นะครับ จากนั้นแปมมันก็จะเปลี่ยนครับ โคตรเท่ <laughs> รถกระบะใส่ล้อ F1 ครับ ไม่ธรรมดา โอ้โห เปรี้ยวสุด คือแบบขับไปที่ไหนก็โดดเด่นนะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกครับ เราก็จะ save มันโดยการออกจากรถนะครับ รถจะหายไปอัตโนมัติแล้วกลับเข้าไปครับ มันก็จะถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ให้เป็นล้อ F1 นะ ถ้ายังไงนะครับ คลิปนี้นะครับ ถูกใจเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญคือการกด Subscribe YouTube นะครับ เพื่อนๆจะไม่พลาดนะ คลิปใหม่ๆ แล้วก็บั๊กใหม่ๆ ที่เราได้นำเสนอ และบั๊กอัปเดตที่ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ ไม่โดนแก้นะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ คืนนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ Peace thank for watch.